Legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me.
เอาแล้วครับผมก็ ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมในช่องเช็คกรีนกันเหมือนเดิมนะวันนี้เราอยู่ใน Roblox Map All Star นะครับผมวันนี้เราก็จะมาสรุปอัปเดตใหม่รีเซ็ตจักรวาลนะครับใน All Star นะครับผมตอนนี้ก็ ทุกคนสังเกตใช่ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ย map เปลี่ยนไปครับ แล้วมี Star Pass นะครับผมตัวอะไรไม่รู้ผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็เนี่ยมีพวก ออฟหรืออะไร AFK ที่เปลี่ยนไปนะครับ มีป้ายบอกอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันรีเซ็ตจักรวาลนะครับ แล้วต่อไป ก็มีมัชนะครับผมที่เข้ามาใหม่ใน 99 Robux นะครับผมแล้วก็มีแคปซูล ก็มีลดราคาอะไรประมาณนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไป ตรงนี้กันมา เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็มีพวกตรงนั้นก็เป็นไปทางโลก2นะครับผม แล้วก็ เดี๋ยว คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดนะครับผมนี่โค้ดที่เราจะมาแจกนี่เลยครับผมได้150 Stardust นะเห็นไม่ชัดใช่ไหมนี่ครับผมโค้ดนี้พิมพ์ได้เลยนะครับ stop คลิปและพิมพ์เลยนะครับผมโค้ดนี้ต้อง on 1-200 นาทีนะครับ ต้อง on ไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวได้150 Stardust แล้วเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันเลยนะครับผม มาดูซิมาเช็คดวงกันหน่อยว่าดวงเราจะเกลือไหมครับ ไปสุ่มเลย โอเค ตอนนี้ผมกดสุ่มไปแล้วนะครับผมก็ มาดูเรามาดูแอนิเมชันกันนะครับผมว่าจะได้เป็นอะไรแต่รู้สึกว่ารอบแรก ก็น่าจะดีอยู่นะครับผมสำหรับรอบแรกเนี่ย ดูสีได้บอลสีนี่ ปูมเบิร์ดแล้ว โอ้ พอเริ่มสุ่มไปเนี่ยมันก็น่าจะเกลือนะครับผม เกลือโทกร แล้วก็ชวังเกลือมากเลยนะครับผม ม็อบครับผม ต่อไปก็เนซึโก แล้วก็นารูโตะนะครับผมโอ้เกลือมากเลยคุณผู้ชม มาดูกันว่า150 Stardust เราจะได้อะไรไหมไปอีกรอบหนึ่ง150 Stardust จะได้อะไรบ้างไหมเนี่ย ไปเราสุ่มไปเลยนะครับผมไปไปไป เดี๋ยวผมใส่ ปาบอลลงไปเลย นี่นี่ปึ๊บโอ้ผมเหมือนสีทองน่าจะมีอะไรออกมาบ้างละ โอเคขออนุญาต skip นะครับผมกดไปกดไป กดไปเรื่อยๆเลยครับ ยาวๆครับผม มาดูกัน150 Stardust เราจะได้ตัวจากในตู้สักตัวไหมนะครับ ก็ได้ไหมจะได้ไหม ได้เป็นยามิโอ้ยังไม่ได้ตัวเลยได้ลูฟี่มานะครับผม ได้ มา ต่อไปเป็นรอบฟรีนะครับผมรอบฟรีไม่รู้จะได้เลยหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม ก็สำหรับรอบฟรีนี่ก็น่าจะเกลือละครับ เอ้ย ได้เป็นคิซารุนะครับผมสำหรับอันนี้นะครับ ได้เป็นคิซารุ น่าจะดีอยู่นะครับผมแต่เดี๋ยวคิซารุนะครับ150ได้คิซารุหนึ่งตัวก็ถือว่าดีแล้ว แต่ว่าถ้าได้พุซซี่น่าจะดีกว่านี้นะครับผม ไปสุ่มต่อไป สุ่มไปเรื่อยๆครับผม โอเค ต่อไปต่อไป ไม่รู้จะได้อะไรมาบ้างเนี่ย น่าจะเกลือนะครับผม เกลือ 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 แต่รอบสุดท้ายครับคุณผู้ชม และเราไม่หวังอะไรมากแล้วเดี๋ยวเรากด skip ไปเลยนะครับผมกดข้ามไปเลย ปึ๊บกดรัวๆเลยแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บนี่โอ้โหเกลือ เกลือกินหัว อย่างนี้ต้องไปทำบุญเพิ่มซะแล้วถ้าเกลือขนาดนี้ ก็ใครคิดจะสุ่มตู้นี้นะครับผมบอกว่าเกลือมากเลย คือผมต้องไปหา Stardust มาเพิ่มนะครับ ในการ สุ่มใหม่ โอเค ก็เกลือนะครับผมคุณผู้ชม ก็ใน150 Stardust ในรอบนี้ที่เราเอามาจากโคนาก็ได้เป็น นี่เลยนะครับผม นี่เลยเนี่ยนี่คิซารุนะครับ เป็นธาตุสายฟ้า น่าจะดีอยู่นะครับคุณผู้ชมก็เป็นน่าจะเป็นตัวต้นเกมนะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ คงจะต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับ
Legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me.